มาบ้านลุงเดช มาแต่เช้าเลยอีสมศรี 6 โมงเจ๊า เดี๋ยวจะไปวัดอยู่ หลังคาเสร็จแล้ว เหลือพื้นที่ เดี๋ยวสิถ่ายตางปู้นมาผ่อเนาะ เอามาหยัง
เอาปูเนี่ยเก้า หินลงมา เขาวนลงมาไหลลงมาเพื่อกัน
สังกะสีเก่าแหน่
บ้านเฮานี่นะ
โอ้ ได้ผ่อบ้านในนั้นหั่นดู เดี๋ยวจะเอาหินลงไปปู
ลงมานี่
แต่ก่อนมันมีแต่บ้านหลังน้อยๆ หั่นเด็กก็ สมศรีก็เลยต่อมา มันฮ้อนวะ เลยต่อหน้าบ้านแก นี่ตอนเจ๊าๆ ตะวันยังออกจ้ะ เจ๊าอยู่เนาะ ตี 5 ไป ยัง 6 โมงเลย เอ๊ะ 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 หมา วิ่งมาหา นี่เขี้ยวมาหา อู้ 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 มึงดีใจกับมึงไอ้ห่านี่ อุ้ย น้ำฝายก็แห้ง อันนั้นแหน่งแผวไปไว้จะเอานั้นปุ๊ดบ่ล่ะลุง ก็รอบบ้านคน มันใจ้ไก๋นะ ตะวันมันยังบ่ออกอะ ลุงแก๋งหยัง น้ำมันได้ซื้อแต่มื้อก่อนเนอะ เดี๋ยวไปวัดก่อน ลุงเดชมาเจ้าจีดว่ะ ปุ้นบ้านลุงเดชเนี่ย อันนี้แพะมาทางนี้ อันนี้เป็นหนตางไปบ้านสมศรีนะ ตอนเช้านะคะ ตะวันยังไม่ออกเลยค่ะ 6 โมง หอมข้าว ข้าวออกใหม่ โอ้ย มีคนถามว่า สมศรีอยู่บ้านหลังใด อยู่ทั้งสองหลังเลยเจ้า หลังนี้ หลังนี้หลังใหม่เนาะ ก็นอนแต่ทำกับข้าวบ้านหลังเก่า บ้านหลังไหน บ้านหลังใหม่ก็สำหรับคุณสามี สมศรีก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วนะ แต่บางคนเปิ้นมาใหม่เปิ้นก็บ่หันแล้วเตี้ย สมศรีถ่ายก็พอ นี่แหละเจ้า มีบ้านสองหลังติดกั๋น ตี้ป้อกับแม่ละไว้หื้อ <laughs> ไม่รู้ 30 แต่ไม่ถูกค่ะ <laughs> ฮ้อนว่ะ
No, not so much. Say like come lots of rain today.
โอเค ฝนจะตกกับมันนี่ โอเค กรุณากดไลค์ กดแชร์ สมศรีจิมนะเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้า เจ้าก็ประมาณนี้แหละ